เพราะมันจะดูออกทันทีเลย
นี่ระยะห่างมันระยะห่าง ล้อหน้า กับล้อหลังก็ห่างเท่ากันนี่หว่า ระยะห่างเท่ากันเป๊ะเลย เท่ากันเลยประมาณ2 นิ้วครึ่ง
แต่ฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ พอมาฝั่งนี้ปุ๊บเอ้า หลังทำไมห่างจังเลยอ่ะ ดูหน้า หน้าแคบ หน้าก็ประมาณ2 นิ้วครึ่งเหมือนกัน หน้าแคบ ระยะห่างแคบ แต่ข้างหลังว่าทำไมห่างกว้างจังเลยอ่ะ แม่ เอ้างานเข้า ถึงว่ารถมันวิ่งเสียทรง เป็นเกี่ยวกับอะไรเนาะนี่ เออ ฝั่งนี้ตรงกันเป๊ะเลย เท่ากันหมด เกิดจากอะไรเนาะทำไมวิ่งเสียศูนย์แบบนี้เนาะ
เอียงไหม ไม่เอียงนะ